แอดมินเขาบอกว่าให้ขอบคุณดีๆ
ครับ
ขอบคุณครับแล้วเสร็จแล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ง ตรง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 โต๊ะ
เราพระเอกหมอลำเก่าอะนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละ
อะไรของมึงอีกอะ
ที่หลังอย่าหันตูดเข้าหน้าหันข้างหลังอย่าให้ คนให้บอกกูไม่ให้มึงแล้ว
เอาไอ้เหี้ยหมอลำอะเวลานั้นมันปิดท้องมันเก่งท้องไอ้เหี้ย
มันก็บิดอยู่แต่อย่าไปบิดใส่ข้างหน้ากล้องดิ อันนี้นะก็จับโทรศัพท์หาอะไรมาขนมขบเคี้ยวนะพี่นะ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่นะขอต้อนรับสู่ระบบไร้สาระแบบครบวงจรดุดันไม่เกรงใจผีพิสูจน์สารครับใครเข้าแล้วมาให้กำลังใจนะครับ
ระบบไร้สาระแบบครบวงจร ดุดันไม่เกรงใจผีพิสุศาสตร์
4,400 กว่าคนนะพี่เนาะกดหัวใจกดไลค์กดล็อกแชร์เปิดสาธารณะกำลังใจกันครับ ก่อนอื่นเลยครับสวัสดีคุณลุงป้าคุณอาลุงลุงหลานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะพี่นะพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศรับชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็ย้อนหลังในช่องสีแดงก็ขอบคุณความเมตตารวมทั้งพี่น้องเพื่อนบ้านสปป.ลาวเมียนมาแล้วก็กัมพูชาครับสบายดีมีกระบาจมเรียบตัวด้วยนะพี่นะก็ขอบพระคุณครับและก็ขอบคุณไปทางช่องสีแดงครับกับรางวัล
สวัสดีครับ
Super Thanks นะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณจากใจของครับมันไม่จำเป็นต้องมาก
กูเคยอยู่หน่วย ปานาคุณพ่อคุณแม่ พี่เพื่อนทุกท่านนะพี่นะที่กำลังรับชมไลฟ์สดเราอยู่ตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีไปถึงพี่ปานาคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังที่เดินทางไปทำงานอยู่ต่างประเทศในหลายประเทศที่กำลังรับชมเราเช่นเดียวกันนะพี่เนาะเวลาอาจจะไม่ตรงกันแต่พี่ก็ยังมารับความสุขของเราในทุกๆค่ำคืนนะพี่เนาะก็อยากให้เข้ามานะพี่นะมาเอากำลังใจด้วยกัน เอ้า พี่ ไม่ผมจะพูดกับพี่ยังไงดีวะฮะ
เป็นไรของมึงเนี่ย
ก่อนอื่นเลยอ่ะต้องใส่แพมเพิร์สแล้วทีหลังอ่ะผมบอกเลย
เป็นไรมึงเป็นไร มึงอาการมีพิรุธในตี
พี่นี่แหละต้องใส่แพมเพิร์สเลย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่นะขอต้อนรับสู่ระบบไร้สาระแบบครบวงจรดุดันไม่เกรงใจผีพิสูจน์สารครับใครเข้าแล้วมาให้กำลังใจนะครับ
ระบบไร้สาระแบบครบวงจร ดุดันไม่เกรงใจผีพิสุศาสตร์
4,400 กว่าคนนะพี่เนาะกดหัวใจกดไลค์กดล็อกแชร์เปิดสาธารณะกำลังใจกันครับ ก่อนอื่นเลยครับสวัสดีคุณลุงป้าคุณอาลุงลุงหลานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะพี่นะพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศรับชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็ย้อนหลังในช่องสีแดงก็ขอบคุณความเมตตารวมทั้งพี่น้องเพื่อนบ้านสปป.ลาวเมียนมาแล้วก็กัมพูชาครับสบายดีมีกระบาจมเรียบตัวด้วยนะพี่นะก็ขอบพระคุณครับและก็ขอบคุณไปทางช่องสีแดงครับกับรางวัล
สวัสดีครับ
Super Thanks นะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณจากใจของครับมันไม่จำเป็นต้องมาก
ครับผม
พี่ใครมาวะ
คือ
มึงขับรถไม่รู้กูเปิดกล้องอยู่เหรอ
ไม่รู้ครับพ่อ
มึงเป็นคนไม่มีมารยาท
ขอโทษครับ
ไม่ให้อภัย
รักพ่อครับ
แม่งมึงนี่เนาะ
อ่ะนะพี่นะ ดังนั้นแล้วพี่ อะไรนะกูพูดถึงไหนแล้วขอบคุณรางวัล Super Thanks นะพี่นะ มันเราไม่ได้ไปว่าเฮ้ยเงินมากเงินน้อย 5 บาท
น้อย
10 บาทเราก็ดีใจครับมันคือน้ำใจคือกำลังใจที่พี่สละให้มา
ครับผม
เพราะสิ่งตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่พี่ๆเพื่อนมอบให้ผมก็กราบขอบคุณนะพี่นะ แอดมินเขาบอกว่าให้ขอบคุณดีๆ
ครับ
ขอบคุณครับแล้วเสร็จแล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ ตรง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 โต๊ะ
เราพระเอกหมอลำเก่าอะนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละ
อะไรของมึงอีกอะ
ที่หลังอะอย่าหันตูดเข้าหน้าหันข้างหลังอย่าให้ คนให้บอกกูไม่ให้มึงแล้ว
เอาไอ้เหี้ยหมอลำอะเวลานั้นมันปิดท้องมันเก่งท้องไอ้เหี้ย
มันก็บิดอยู่แต่อย่าไปบิดใส่ข้างหน้ากล้องดิ เอาพี่นะก็จับโทรศัพท์หาอะไรมาขนมขบเคี้ยวนะพี่นะมานั่ง รับประทานกินเรา
วันนี้เป็นวันศุกร์13ผมครับ
เชื่อไหมหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศคนไทยก็เป็นเหมือนกันพี่
ต่างประชาติ
ต่างชาติ คนไทยก็เหมือนกันคือเขามันมีความหมายว่าสุข13ทำไมถึงเรียกสุข13เพราะมันก่อนจะวนมาแล้วพี่แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นโซนด้านภาคบ้านผมนะอีสานเขาจะบอกว่ามันเป็นวันที่พวกสัมภเวสีหรือผีรอวันนี้ที่จะออกมาที่จะปลดที่หรือไม่กับเหมือนโดนกักบริเวณเงี้ยเขาจะปล่อยออกมาใช่เป็นวันแรง
วันแรง แล้วทีนี้คนไทยก็มา เอา13มากลับหัวเป็นผี
อ่า เป็นผี
เห็นไหมคนไทยทำทุกอย่างพลิกแพลงได้หมด
อ่า
จริง
มันก็
แต่ก็ถือว่าเป็นวันที่น่ากลัวครับแล้ววันนี้ก็รู้สึกมีงานศพอยู่ฝั่งตรงข้าม
วันที่น่ากลัว ต้อง
พระกำลังสวดอยู่แล้วพี่เนาะมากราบขอแรงใจคนละแชร์2แชร์ครับดูดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจกันนะพี่เนาะ
อืม
ให้กำลังใจกันที่เป็นวันหยุดของทางพิสูจน์ศาสตร์ทางรายการเรานะพี่เนาะวันนี้ก็มาลุ้นมาชมเป็นกำลังใจกันกับเรือนไทยผมใช้คำว่าเรือนไทยผีอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเรือนไทยหลังนี้ก็คือเป็นพ่อแม่บรรพบุรุษเขาอยู่
บรรพบุรุษ
ลูกหลานไม่อยู่ผมครับแล้วก็จะมีการไหว้ในวันพระวันแรงๆวันใหญ่จะมาไหว้ก็จะมีแต่คนดูแลคนจัดสวนแม่บ้านเลยที่เขาให้มาเก็บกวาด
ครับ
ตอนกลางวันมาเก็บกวาดตอนกลางวันแต่กลางคืนไม่มีใครกล้าอยู่ผมครับเพราะ
ครับผม
เขารู้ไงว่าไม่ต้องใช้คำว่าเชื่อ
เออ
เขารู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ที่นี่หลุมศพก็อยู่ข้างหลัง ข้าวของทุกอย่างแล้วเขาเป็น ครูเขาเรียกอะไรคนสอนดนตรีไทยด้วย
คนสอนดนตรีไทย
<coughs> ก็จะมีข้าวของเขาอยู่หมดเลยครับแล้วกลางค่ำกลางคืนแถวนี้ไม่มีบ้านคนอยู่ข้างนะพี่นะแต่เขารู้ไม่ว่าจะเสียงระนาดอะไร
ไม่มีเลย
ดังตอนแรกเรามาถึงตกใจเลยมีเสียงระนาด <laughs> ที่ไหนได้
ผมก็เอ๊ะ
พอฟังไปมาเอ้าเป็นงานศพนี่หว่านี่กำลังสวดศพเลยผมครับ
งานศพ ผมก็เอ๊ะใจตั้งนานว่าเฮ้ยมันเสียงอะไรกันแน่วะผมก็เอียงหูฟังอยู่นะ
ก็กราบขอกำลังใจเพื่อนๆคนละแชร์2แชร์ดูดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจพวกเรานะครับรับชมดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความผ่อนคลายแล้วอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดไลค์ด้วยพี่นะทางช่องสีแดงก็หรือว่าไลฟ์สดก็รับชมดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความผ่อนคลายใช้วิจารณญาณดุลยพินิจในการรับชมผมครับดูให้มีความสุขมีรอยยิ้มคอมเมนต์ต่างๆผมไม่อยากไปเถียงหรอกแล้วไม่อยากไปตอบโต้เลยหรอกจริงๆแล้ว ทุกคนโตแล้วมีสติปัญญาเราต้องลดความ อดเก่งของเรา
ครับผม
ความอดเก่งความหมายคือ ก็เพราะถ้าพูดตรงๆอ่ะก็มึงอยู่บ้านอ่ะแต่กูอยู่ที่จริงอ่ะ ดังนั้นคนเก่งจริงมันต้องมาสถานที่จริง
ต้องมันต้องลง
ใช่
พื้นที่จริงเหมือนเรา
ไอ้ยุคสมัยเนี้ยมันเป็นโลกโซเชียลแล้วคนเก่งเยอะมากคนเก่งส่วนมากเก่งทางทฤษฎีแต่ไม่เคยปฏิบัติมันมีเยอะแต่สมัยก่อนไม่ค่อยมีคนรู้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีโซเชียลมันไม่ค่อยได้เห็น
ปฏิบัติเลย ครับผม
จริงๆแล้วคนเก่งทฤษฎีเยอะดังนั้นคนที่เก่งจริงๆอ่ะต้องคนที่ลงมือปฏิบัติ
ครับ
มาสถานที่จริงแล้วจะได้รู้ตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกูเก่งจริงเปล่าวะดังนั้นมันสามารถเม้นได้หมดแหละ
แมน
เก่งทุกทางครับผมอ่ะดังนั้นก็มาให้กำลังใจกันนะพี่เนาะ
บอกฮอดละเอ็ดนี่พวกยังโดนไปยิ้มหน้าบ้านแพ้แว่เลยเนาะโอ้
อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินออกครับพี่เพื่อน
ย
เดี๋ยวให้ดูเลขก่อนนะผมครับ
เฮ้ย ว้าว มีเลขผีด้วย
เลขผีได้ของมึงไงที
เลขศูนย์ไง
มึงจะเป็นอาจารย์ให้ได้เลย
แมนวิพี่เลขศูนย์
อ่ะพี่เพื่อนก็ที่เราปักหมุดไว้กับ VRVP เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ